ฮะ เมืองผ้าบานมือเด้อ
เบิ่งผ้าหันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่จ้อยเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้
บ่จอคือบ่เห็นหมา
บ่
บ่
เออ
บ่เห็นหมาบ่จักแล้วไปนำละครัวชวน
หึ
ไปนำเมียชวน
วานี่บ่
โดย
โอ้
ก็ไปก็บ่าวจอยบ่าวลาว
อืม
คอยผ่านเห็นรถใหญ่หั้นเด้
เจ้าพันเห็น
โดย
เจ้าพันเห็นเองบ่ได้น่ะ
<laughs> มื้อนี้แล้ว
เจ้าได้ขี่บ่
มื้อเช้านี้
เจ้าพันบ่
<laughs> โดย
เจ้าไปนอนยามใดคือได้พัน ฮะ
อ้าวคอยเห็นอยู่นี่บ่าวจอยกด
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเพียงเนาะ ว่าจะมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ วี สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ปุ๊บพี่น้องเฮ็ดอีหยังเนาะอัน น้องดอยน่ะก็เสียงปกเป็กปกเป็กอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเบิ่งมาชมนำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย ทางต่างประเทศเนาะ ให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ทุกทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต้นเสมอมา เอาแล้วเฮ็ดหยังเด้บัดนี้ สบายดี
สวัสดี
โดยสบายดีใช้บุญมีคือบ่สบายดีใช้บุญมี มายังบัดเชื่อว่าคือบ่ให้น้องนอนน่ะนี่ ฮะ
ที่ไงอีกมองไป
เจ้าไปนอนบ่
โดย
เบิ่งเบิ่งอย่าให้น้องนอนนี่ อึบใช่หมอนน้องได้ใช่ อี อีอ้าวนอนลง นอนเชื่อเลย ตัวใหญ่แต่ตัวบ่นอนเชื่อตัวเด้อ เนาะบุญมี บุญมีบุญเพ็ง
เพลงวันนี้
อืม อยากกินข้าว
มาตำแตงก่อน
แม่ยังตำแตงอยู่
กินนี่ยังจ้ะ
เมืองผ้าพันมือแล้วฮะ
อย่าเฮ็ดแบบนั้น อย่ากินแบบนั้นว่าจ้ะ
มาวานนี่ก็กินตำหมักแตง
โดย
มามื้อนี้ก็กินตำหมักแตง
กินมักแตงอีก
อืม ฮะ เมืองผ้าบานมือเด้อ
เบิ่งผ้าหันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่จ้อยเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้
บ่จอยคือบ่เห็นมา
บ่
บ่
เออ
บ่เห็นมาบ่จักแล้วไปนำละครัวชวน
หึ
ไปนำเมียชวน
ว่านี่บ่
โดย
โอ้
กดไปกดบ่าวจอยบ่าวลาว
อืม
คอยผ่านเห็นรถใหญ่หั้นเด้
เจ้าพันเห็น
โดย
เจ้าพันเห็นเองบ่ได้น่ะ
<laughs> มื้อนี้แล้ว
เจ้าได้ขี่บ่
มื้อเช้านี้
เจ้าพันบ่
<laughs> โดย
เจ้าไปนอนยามไหนคือได้พัน ฮะ
อ้าวคอยเห็นอยู่นี่บ่าวจอยกดบ่าวลาว
มื้อนี้
มื้อนี้แหละ
แม่นบ่น้องลอย
อ้าว บ่าวนดว่าวแล้ว บ่าวนี่ผู้คอย
อืม
แม่นนะ
เว้าไปเลยเลย
บ่ได้เป่าเลยเลย
เราไปแต่เมื่อวานผู้เนาะ
อ้าวเมื่อวานนี้ไปจ้ะ
ไปในวาน
ไปนำเมียสวนเลย
เออ เรากลายไปนี่แต่เมื่อวานนี่แต่ข่อยยังไม่ได้เมื่อผู้
โดย มื้อนี้เฮ็ดหยังก็บ่เห็นมาจ้ะ
จักแล้วไปด้วยไปนั่งใกล้น้องนะน้องเอ๊ะไป ไปคำบ่แพงกันเอาเมื่อน้ำได้นี่
ไปไว้
ทำหมึกแตง
โดย
อืม ผัวบ่ได้ไปหาปลาบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไป
ตัวนี้เจียวหยังใช่ตัวนี้
มะขาม
เจียวมะขาม
โดย
ตำเห็ดอะไรคือมีแต่เกลือนี่
มันเพลงตำให้อย่าเฮ็ดน้องน้ำมันแล้ว
มันเพลงอย่าเห็ดน้อง
เฮ็ดแล้วพวกนี้ฮะ
มันเพลงตะเป็นคนตำมะขาม
โดย
บ่เตอวันเพลงเก่งแท้ตำมะขามก็เป็น
วันเพ็ญ
อืม
เดือนเพ็ญ
ได้เดือนเพลงบ่จังชื่อเดือนเพลงนะ
โดย โดย
เออ บุญเพ็ง
บุญเพ็ญ
อืม บุญมีบุญเพ็งนี่ชื่อลูกเจ้า
บุญมี
บุญลอย เอาบ่ชื่อบุญลอย
เอา
เอา
โดย
บุญลอยบุญเกิ้งนี่ อืม
มื้อนี้ได้กินบักแตง ตอนเช้าตอนเว้นได้กินบักแตงสิเฮ็ดแนวใดบ่มีของกินแล้ว
มีแห้งบ่กินหมักแตงนะ
โดย
เอาเงินก็เอาให้อยู่ให้ผัวไปหาซื้อแนวกินน่ะ
บ่มีไก่
ไปหาเลาะเบิ่งแหละ
บ่ได้ไป
น่ะคือว่าบ่มี
คอยคอยมันมาเยอะมีก็บ่มีไก่ เสียไว้
อืม หึ
เสียไว้
พุ่นได้ทางเหนือพุ่นเด้
ทางเหนือบ่จักเลยเขาบ่ได้ไป
อย่าไปใหญ่มันเกิ่งได้ไปหา
มันไกลนะ
ต้องไปหาตามเทียงนาคนยาม เอาเขานอนนา
โดย
สิกินข้าวเที่ยงบ่บัดนี้คือข้าวเช้า
สิกินข้าวเตียงเที่ยง
ข้าวเที่ยง
โดย
ข้าวเช้ากินแล้ว
กินแล้ว
เช้านี่กินกับหยังเช้า
กินบักแตง
แตงคือเก่า
โดย
เออ เช้าหมักแตงมาแดงหมักแตงเที่ยงหมักแตง
โดย
จังหน่อยก็แห้งลงอีกคือเก่านะ
โดย
จ้อยลงอีกคือเก่าได้จังหน่อย
บ่จักแล้วบ่มีของ
กินได้ยาบ่จ้อยนะ
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
ต้องให้ไอ้เกิงไปหาตึกปลาแล้วแบบนี้
บ่ได้นะ บ่ได้ซ้ำ
ไปตึกก็บ่ได้
บ่ได้ น้ำลาย
น้ำลาย
โดย
เออ เพื่อสีนั่นพี่น้องเพื่อสี มันแต่ละอันนั้นโมเมนต์นั่นพี่น้องเนาะ กินตำแตง สองสองมือแล้วบ่เวียงมาเห็นเพิ่นกินตำแตง ว่าหมูสมมุติหมูนี่กินบ่ได้ ก็เป็นอันบาหมูพี่น้องกินหมูบ่ได้ ต้องกินได้แต่ไก่ ไก่ก็อ่าทำแถวเฮาบัดแห้งแพง มันต้องอัน อ่าหาซื้อเอาทางอื่น แถวบ้านเฮานี่แพงแถวนี้แหละมันอยากถูกเนี่ย
คือยังไง
ว่าต้องให้อัน บ่บอสพุ่นแหน่ซื้อมาอ้ายเราขายไก่
มาลาเด้อทุกนะครับเพิ่ง หน้ามาเพิ่ง
พอบ่ชำนาญบัดนี้
บ่เลย
ฮะ
ตำเอาอีก
ตามอีกตามเบิดหมากแน่เนาะ
โดย หน้ามันซะ หาไอ้เด้อดิดึงมาซะ
ไม่อยากกินตำแตงไม่ยังจะน้ำหม้อตัวนี้
น้ำ
ฮะ น้ำยังอันนี้นะ
น้ำมันนี่ก็
น้ำต้มเจ้ากินนี้
น้ำต้ม
ยังกินอยู่บ่หวานอันนี้นะ
ยังกิน
โอ้ต้มจากเทือจังจืดอันนี้นะ
นี่ค่ะ มันจืดเลยเด้
จืดแล้ว
จืดแล้ว
จะเอาไหมบ่หวาน
บ่มี
เอา
หมดเลย
เปิดเลย
หมดเลยนะ
เพราะต้มหลายก็ได้ข่อยว่าไว้ต้มเทือละหน่อย
เวลาเลย ไปพอแกะนะคะตอนนี้
ไอ้ปีนไอ้ความ
ก็จะโรยดิ
ป้าไม่เอ้ยเบิ่งมาไปก่อน
บอเลย
เดี๋ยวมันจะอันนี้นี่เอิญมิวไข่
เด็กตัว
กาบมันก็ตำใส่กันเลยดีจังเลย
อันมีออนตาอันเจาะ
โดย
อืม
ตังไปก่อนอันจะอันออนตาเลยอันเจาะตังไปก่อน
ใส่กันเลย
บ่ได้ใส่ส้มบ่นี่
บ่มีนะ
เอ้ามะขามเด้อเอามาใช้ใส่มะขาม
นี่คนน้อยๆไปเอาสักไปสัก
อืม เราคือไปเอาได้
เก็บเอาเทตาราง
อืม
โอ้โหไม่ได้เป็น มันหาหวานหัวเป็น
อืม
ว่าเจอ
เจอละ
ว่ามันจบแล้วก็
เจอกูเลย
นี่
ใครแต่ว่ามุดบ่นั่นไปได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โรงเรียนหลอย
ใครแต่ว่ามุดบ่ขึ้นเฮือน ลูกกระปะไปรถบ่นั้น
โอ้ยตลอดเอาชื่อนะ
เอาแง่แง่เลยเจ้ามันนี่ไอ้ก็นี่แต่หนาวนั่นน่ะตาเออ เออ คิดชื่อๆนี่
ยังน้อยอยู่บ่ ท่านใดนั่น จะเจ้าจื้อเดือนพิษไปจักคือว่าสามเดือนคือว่าจะปีนความปีนง่ายเด้
จ้ะ
ฮะ
ว่าสามเดือน
โอ้ตัดออกไปนะยันสี่เดือนห้าเดือนผู้
ตัด ไปตัดแล้ว
ตัดออกไป
ตัดออกไป
โว้ยเนาะ เนาะอุ่นมี
เด้
สี่เดือนปลายแล้วนี่นะจังความนี่
ตามเบิ่งมันบ่
แม่น
นี่ที่หนังอ่ะ
แม่นบ่บุญเพลง ฮะ
บ่
บ่แม่น จักเดือนเจ้าน่ะจักปีเจ้าน่ะ จักปีเจ้าน่ะ
โดยบันอยู่บ้าน
แล้ว
โดย
อืม
<laughs> จักนิ้วนี่เอานับไม้ก่อนจักนิ้วนี่ ฮะ
นี่นับดู
จักนิ้ว
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อ่านลืมแล้วบ่าวเว้าอยู่ ห้านิ้ว
หานิ้ว
เออนี่ได้ใส่จักนิ้วนี่
มานำ
มันนั่น
แม่งมานำนะ ฮะ
อันหนึ่ง
เอออันหนึ่งกับอันหนึ่งแล้วว่าพระจิเว้ามานำผู้ใหญ่ เอฟ ซี เพิ่นบ่จักแล้วจะเว้าหยัง เออ จะเว้าภาษาเจ้าเนาะ นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสามนิ้วสี่สินิ้วห้านี่เด้อ โดยเลย
โดยว่าสิ
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะ
อ้าวนอนอยู่เจ้าก็ได้ สบายดีอีกที
เลย โอ้ อยากพลิกได้นะอยากคว่ำได้
ความ อับ
ฮ่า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  ฮ่า ยังใครยุทธหารบ่มีเลยบัดนี้มันฝนบ่ตก คำฝนตกทหารขึ้นมาอีกใช่มันสิครบ
ปิ่นความปิ่นง่ายแล้วบัดนี้
อืม พลิกความพลิกง่ายอยู่
เอ้าฝากไว้นี่ เอ้า
อืมจ้ะพี่น้องเนาะ
โอ้ยไม่เฮงอะไรเย็น
ฮะ ฝนบ่
คนแล้ว
หึ่งหึ่งอยู่เนาะใกล้แล้วเนาะ
ไก่โอ้ไก่จะห่อแล้ววันนี้
วานนี้บ่ได้ตกบ่วาน
บ่
คอยเมื่อฮอดตะเลวนี่ฝนตกห้ามเมื่อจนฮอดผู้รักสามสิบห้าผู้วาน
แต่เช้า
หมดต้นคอยเมื่อแต่นี่แล้ว
เรา
วานนี่แล้ว
อันนั้นแล้วเขาว่าเมื่อจนห้องสามสิบห้าจนเช้าคน
อ่า วานนี่บ่ตกอยู่พี่เนาะ
โดย
เออ
แดด
ตกแฮงช่ำเมื่อวานนี่คิดว่า ฝนจนบ่เห็นหุ่งที่
ไม่ได้น้ำลงแล้วบ่น้ำสี
โยบแน่แล้วมื้อนี้ โยบลงแน่ เขาว่าเรากลับมาแวะนี่อีกบ่คืน
บ่
ฮะ
บ่
เออ
ตายเลย เราไปนำเมียเรามาบ่หรือเมียไปเวียง
อยู่บ้านหั่นแหละเราบ่มา
เราบ่มาหรอวะ
อืม
ไปเห็นมันได้บัดนี้
บ่ฮู้นำเพิ่นนะจักเพิ่นไปนำ เฮาก็บ่จักวิธีของเขา กินข้าวบาดนี่
งับเข้าบัดนี้ เอา
เอาใส่กระโตกจับดี
ใส่กระทบจุดนี้จะได้ทำอิทธิให้
โอ้ บุญเพ็งบ่กินบ่บุญเพ็ง ฮะ
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ อยากกินหยังจังแซ่บนะ
บ่ได้กินข้าวโฮมผาได้มื้อนี้
ฮะ
บ่ได้โฮมผาได้กินไผกินมันได้
เอาคือกินไผกินมัน เจ้าไรแนวกินบ่
แม่น
เจ้าไรหยังกิน
ปิ้งอันปิ้งไก่พัน
ปิ้งไก่พัน
โดย
อ๋อ เจ้าได้กินปิ้งเจ้าได้กินแนวแซ่บเมียบ่ได้กินแนวแซ่บเนาะ
โดย
เออไก่พันเอามาแต่ไส
ซื้อน้ำตลาดน้อย
มาได้อายกินข้าว
เอาจะไปตลาด
ซื้อในตลาดน้อย
อ๋อรถพุ่มพวงนี่บ่เพิ่นหาหลอกขายนี่บ่
โดย โดย
อ
มากินข้าวมา
ืมโดยโดย
มาได้กินข้าวเด้อ
เอากินกินกิน โอ้ทางพี่เพิ่นกินผู้เดียว อ๋อเต้อน้องดอยเห็ดแล้ว ไอ้เกิงต้องไปหารอซื้อไก่เด้อไอ้เกิงเด้อ
โดยโดย
หารอซื้อไก่ให้เมียได้กินแต่หมักแตงหมักแตงจังหน่อยบ่มีแห้งอีกได้ อืม เบิดบ่นี่กิน
มา
เบิด
โดย
เออเบิ่งหาข้าว โอ้หนึ่งข้าวลายเด้อเด้บัดนี้ เกลือลายอยู่บ่มาน่ะ
โดย
อืม เริ่มหันแล้วมากับบัดนี้เนาะ
โดย
เริ่มเล่นหันแล้วบัดนี้บางหันน่ะย่างก็อยากล่มมาก็บ่ว่ามาว่าคน ไก่พันธุ์นี่กินบ่ได้เลยได้เนาะ
บ่ได้
ทำกินนี่เห็นผลได้บ่ไอ้เกอ
โดย
ไก่พันธุ์นี่แหละ
โดย
บ่แต่ยังแต่ท่านได้ลูกก็กินได้บ่
บ่
บ่ได้กิน
บ่ได้กินได้บ่ เออ แบบไก่พันธุ์ที่ไก่สีเฮาซื้อมาเลี้ยงได้ใช่เกอ ไก่แบบเฮาซื้อมาเลี้ยงนะไก่พันธุ์ที่เฮาซื้อมาเลี้ยงกินได้บ่
บ่ได้เนาะ แต่ว่าพันแล้วบ่ได้
อ๋อ
นั่นนะต้องไก่พันธุ์เหรอ
อืมยันว่ายันว่าเฮาซื้อมาเลี้ยงแหละ มันเฮาบ่ได้เกลือหัวอาหาร เฮาบ่ได้เกลือหัวอาหารมาหยังใดนั้น นอนนะบ่ลูกมื้อนี้
นอนแล้วเขาก็ตื่น
มาแล้ว
อ๋อหากระตื่นนอนไหม อืม
เอาเอา
แล้วอุ้มย่างเลาะเล่นอยู่บ่
บ่แล้ว
ตตามเดินตามยังอยู่นะ
เราบ่ได้อุ้ม
บ่ได้อุ้มบ่เป็นอะไร
โดย มันนอนแล้วเราอยู่เฮือน
อ๋อ เห็นว่าอุ้มหาเลาะหายัง
บ่
อืม
หาหาดีกว่า เดี๋ยวช่วยอึ้งพี่เออ
อืม
เดี๋ยวช่วยอึ้งพี่เออ
แนะนำอ่ะ อืม
น้ำคนละขวดอีกกะแมน
แม่
อยู่ข้างในละ
อ๋อเอาพี่เอามาหาพ่อพี่น้ำ
เอาให้ลูก มาไม่ต้องไปเรือเต้กัน
เดินไปไง
ตึงห่างกันไกลๆ
จดแล้วมา
เอาหน้ากูเปิดจ๋ามา
แซ่บบ่ ตำหมักแตงน่ะบ่กินเนี่ยเราว่าบ่แซ่บเรา จะกินแต่แนวแซ่บแท้บุญเพลงเนี่ยฮะ เมื่อบ่เมื่ออยู่ลำบากอยากกินแนวแซ่บเมื่อบ่ ฮะ เมื่อนะได้ได้ข่อยจะเอามาส่ง
ตะโกแม่ ตะโกแม่เนาะ
โอ้ปะ
ตำหมักแตงส้มก็บ่ได้ใส่อีหยังก็บ่ได้ใส่ใส่แต่หมักพริกกับเกลือ
เป็นงัว
แป้งนัวใส่อยู่แป้งนัวเนาะ
โดย
โดน
แป้งนัวบัดกินได้เนาะ
โดย
อืม
อืม
ใส่แต่เกลือแป้งนัวหมักพริก กระเทียมนี่ได้เลยกระเทียมนี่
กินบ่ได้
กินบ่ได้เนาะ
โดย
เรื่องเสียง
ไข่ไก่กินได้บ่ไข่ไก่
กินบ่ได้ มันก็
ไข่ไก่ก็เคยพิษบ่จ้ะ ฮะ
ให้เรากิน
ตั้งบ่ให้กิน
ไก่พันธุ์นี่บ่กิน
ไข่ไก่ด้านได้กินได้บ่
ได้กินเนาะ
เออ ไข่ไก่พันธุ์นี่กินบ่ได้บอกง่ายๆว่าคำของพันธุ์นี่กินบ่ได้เนาะ
โดย
จะว่าหากันมาคลำคาอยู่น้ำไม่เกิ่งนี่แจ๊กนี่บ่ไอ้เกิ่ง
บอลนะขลับมาเป็นบาทเป็นเงิน
คลำก็แต่อยู่น้ำเอื้อน้องเพิ่นพุ่นบ่
เลย
โอ้
อยู่พุ่นแห้งบ่ได้กินอีหยังเลยกินแต่ปลา
อืม
มาเอาพี่แล้วก็ให้กินอาหารกินนี่เลย
อืม แต่กี้อยู่พุ่นน่ะบ่ได้ค่อยกินหยัง เออ เจ้าเอามาเลี้ยงเอาดีนะเนาะ
จนหน้าตาขาวคือมันยังนี่
แต่กี้เห็นบ่
แม่น
อาหารน้องโรยแล้วมาเกลือเอาดีได้เจ้านี่
บ่เชื่อคอยถามเรานี่เนาะจนเมื่อยมา
อื
ตอนแต่งงานใหม่ๆฮะ
ม บ่
มาพี่แล้วก็ให้กินอันนั้นกินอันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เอินพี เดี๋ยวพุ่นคลำมีแต่คลำกับคลำคลำกับคลำไปเป่าแต่หมอเฮ้ย หมอให้คลำ
ใช้เป้าบ่อยู่พุ่นตะกิน
แม่น
อืม
ไปเป่าน้ำหมอหมอตะวะเอ็กหมอเป็นหมออันนั้นหมอเป่าทำ
อืม
อันนั้นก็บอกให้กินส้มอันนั้นก็บอกให้กินตัวนั้นก็บอกให้กินหัวก็ตายแล้วคน
เจ้า ไปไปไป
อืม
ไม่ใช่ไปใช่
นี่แต่นั่นตลอดติ
โอ้ย
ตัวนี้ได้เลียวอดนายเอาจริงจุง
มามามายับยับยับกว่าติยับยับ
อืม
ยับ ดื้อแล้วมึงนี่นะ กินแบบนี้นะ ปิดไปก่อน ปิดเดี๋ยวละเด้อ นั่นเด้อ มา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 เงียบ
อ้าว
เป็นหนุ่มมาเอ็มทำมา
กองกอมกอมจะดี สิได้มีลูกก็ต้องรู้จักกอมแล้วบ่ บ่จักกอมแล้วโย อย่ามีบาด
อย่ายิอ่ะฮะล่ะ เชื่อยิกะ
อ่ะเอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไป ผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ
อ่ะยิ